สองเก้า หกสองศูนย์ เอาละครับตอนนี้ใหม่นะครับเบนซ์ติดต่อคุณอยู่นะครับถ้ายังไงรับสายโทรศัพท์ด้วยนะครับ
โอ้
สวัสดีครับใหม่นะครับ
ค่ะ
ใหม่อยู่แถวไหนยังไม่เคยได้ยินเสียงใหม่มาก่อนเลยครับเคยโทรมาหาเบนซ์บ้างไหม
เอ่อครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกด้วยนะครับฟังมานานหรือยังครับกับคลื่นนี้ครับ
ประมาณสองเดือนได้แล้วค่ะ
สองเดือนได้แล้วนะครับรายการเพลงก็ฟังด้วยแล้วก็รายการ
ค่ะ
Tourist Shock ก็ฟังด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
อืมนะครับใหม่อยู่แถวไหนนะครับใหม่ครับ
ตอนเอ่อตอนนี้อยู่พัทยากลางค่ะนอนที่ทำงานค่ะ
พัทยากลาง นะครับอยู่ที่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ใหม่อยู่คนเดียวไหมตอนนี้
เอ่ออยู่กับพี่สาวค่ะแต่ว่าพี่สาวหลับแล้ว
พี่สาวหลับแล้วด้วย ปิดไฟหรือยังครับ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย แล้วมีลมแรงๆปะทะผิวกายของเราบ้างไหม
เอ่อนี่ก็อยู่ชั้นสามค่ะรู้สึกหนาวมากเลยแล้วก็ขนเริ่มลุก
หนาวแล้วนะ อืมนะครับส่วนตัวแล้วมีความเชื่อเรื่องแบบนี้นะครับพลังงานหลังความตายหรือว่าสัมผัสที่หกที่เราได้สัมผัสได้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับใหม่ครับ
ถ้าเอ่อเอาความจริงนะคะพี่
อืม
ก็คือว่าเป็นคนที่เชื่อประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะเพราะว่าเจอจากญาติเล่าให้ฟังบ้างพ่อเล่าให้ฟังบ้างอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะกรอกหูเรื่อย
อืม อืมครับ เขาบอกว่า มนุษย์คนหนึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เวลาถ้ามีข้อมูลอะไรใส่หัวเข้าไปเนี่ยว่าผีมีจริงคนคนเสียชีวิตแล้วจะเป็นวิญญาณก็มักจะกลัวใช่ไหม แต่ถ้าถ้าเด็กคนนั้นไม่เคยรู้จักวิญญาณไม่เคยรู้จักผีเลยเขาโตมาเขาก็ไม่กลัวนะ
ๆใช่ค่ะ
เอออันนี้ก็เป็นแบบข้อมูลไงคือถ้าคนมีข้อมูลใส่หัวเข้าไปเนี่ยเขาก็จะกลัวนะครับอย่างเราอย่างเพื่อนๆที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็กลัวเหมือนกันนะครับเอาละครับเรื่องราวของใหม่เป็นยังไงครับเชิญครับ
ใช่ เอ่ออันนี้มันเกิดตั้งแต่ช่วงมีรายการเอ่อมิติลี้ลับอะค่ะ
มิติลี้ลับนะ
ที่
อ่ามิติลี้ลับนี่นานมากนะครับ
ใช่ค่ะคือประมาณว่าวันนั้นนะคะหนูที่ชอบดูมากเลยถึงแม้จะกลัวนะคะแต่ว่าก็ชอบดูรายการเกี่ยวกับผีๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
ก็คือจะติดตามทุกวันเลยแล้วก็วันหนึ่ง เออหนูอยู่ในห้องห้องนั่งเล่นนะคะที่จะไว้สำหรับดูทีวีอะไรเงี้ยแล้วก็คือคืนนั้นก็คือแม่กับพี่อ่ะเขาเข้าไปนอนกันหมดแล้ว อ่าแล้วเหลือหนูคนเดียวนั่งอยู่หน้าจอทีวีแล้วก็
อืม
คือเรื่องของเรื่องก็คือบ้านหนูอะจะเป็นบ้านสวนอยู่ตรงกลางสวนแล้วก็มีสวนล้อมรอบ
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือคนสมัยก่อนใช่ไหมคะเขาจะถือห้ามมีประตูบ้านกับประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านตรงกัน
อืม
เพราะเขาถือว่าจะเป็นทางผีผ่านแล้วก็คือตอนแรกหนูก็เชื่อไงคะพี่แต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็นั่งดูจนรายการจบ
อืม
เอ้ย ไม่ใช่สิจนรายการเกือบจบแล้วก็คราวนี้เขาพักโฆษณาอยู่
อืม
ใช่แล้วก็หนูนั่งอยู่หน้าหน้าจอทีวีคนเดียวแล้วก็คราวนี้ เอ่อหนูได้ยินเสียง คนเดินอยู่ด้านหลังทีวีค่ะ แล้วก็ตอนแรกหนูคิดว่าเป็นแม่เพราะว่าห้องนอนแม่อะเขาจะอยู่เขาจะอยู่หลังทีวีไงคะแล้วก็ตอนแรกหนูก็คิดเออโอเคหนูว่าหนูจะทัก แต่ว่า พอพอคิดว่าเป็นแม่ปุ๊บสายตาเรามองไปหลังทีวีทันทีเลยค่ะพี่แล้วก็เห็นเป็นเงาผู้ชาย ทั้งตัวเลยค่ะ เป็นผู้ชายใส่โจงกระเบน
อืม โอ้โห
สีน้ำตาลแล้วก็ใส่เสื้อเอ่อเป็นคอกระเช้าสีน้ำตาลนะคะ
อื ม
เดินออกมาจากหลังทีวีแล้วก็
ผู้ชาย เออ
เดินตรงมาทางหนูอะพี่แล้วก็แบบ
เออเออ
อึ้งอะ อะไรเนี่ยแบบคิดได้แค่นั้นนะคะพี่แล้วก็คือแบบสติเราไม่มีแล้วอะก็คือเขาเดินตรงมาแต่ว่า
เออ โอ้
เขาไม่ได้มาหยุดยืนมองเขาทำเหมือนกับเขาไม่เห็นเราอะค่ะ
เหรอ
เออแล้วเขาก็เดินแบบผ่านร่างหนูไปเลยอะพี่แบบ
อ๋อ
ขนลุก
โอ้เอ้ยตอนนั้นตอนนั้นกี่โมงฮะ
ประมาณ เที่ยงคืนได้นะคะ
ดึกไหม เที่ยงคืนนะ
ค่ะ
เป็นผู้ชายใส่โจงกระเบนอ่าสีน้ำตาลใส่เสื้อ
สีน้ำตาลเข้มอะค่ะเข้มมากเลย
เสื้อคอกระเช้าเหรอเป็นผู้ชายนะ
ค่ะ ที่เป็นแขนสั้นใช่ค่ะ
เออเออเออแล้วไง
ที่เป็นเสื้อคอกลมแขนสั้นสมัยก่อนนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็คราวนี้เขาเขาเดินผ่านครึ่งซีกซ้ายฝั่งซ้ายของหนูไปอะแล้วฝั่งซ้ายตอนที่เขาเดินผ่านเนี่ยก็คือแบบมันรู้สึกแบบเย็นไปหมดเลยค่ะพี่แบบมันขยับไม่ได้อะแต่ข้างขวาก็คือยังรู้สึกแบบปกติอะ
อืม
เออตอนนั้นหนูหนูหนูคิดอะไรไม่ออกเลยก็คือเหมือนกับว่าสติมันไปหมดแล้วอะแล้วก็คราวนี้พอเหมือนกับว่าเขาเดินห่างจากเราไปได้ประมาณสามสี่ก้าวอะค่ะ
อืม ครับ
เดินผ่านเราไปได้สามสี่ก้าวแล้วเนี่ย สติหนูก็มาแล้วก็เออคิดในใจว่าโอเค เราหลอนแน่ๆเลยเราคิดไปเองหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นยังไม่เคยเจอไงคะเป็นครั้งแรก
อืมอืม
แล้วก็เออสงสัยเราจะดูมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขามาเนี่ยหมาต้องหอนสิเพราะว่าบ้านหนูเลี้ยงหมาประมาณห้าหกตัวตอนนั้นนะคะ แล้วก็พอคิดว่าหมาต้องหอนสิเท่านั้นแหละพี่หมาหน้าบ้านนะหอนแบบหอนยาวจนไปถึงแบบหน้าปากทางอ่ะจน เสียงแบบมันไกลแล้วแบบมันไม่ได้ยินแล้วอ่ะ
เออ อืม
เออหนูเลยเอ้ยโอเค เราโดนแล้วก็พอคิดได้แค่นั้นก็คือลุกขึ้นปิดทีวีเข้านอนเลย
อืม โอ้โห เออ
มันต้องเจอกับตัว
แล้ว ช่วงที่เห็นเนี่ย หลับอยู่ไหมครึ่งหลับครึ่งตื่นไหมหรือยังไงครับ
ไม่ค่ะเพราะว่าคืนนั้นตาสว่างไงคะพี่มันนอนมันนอนไม่หลับอ่ะ
โอ
เออก็เลยเออโอเคได้ได้ดูหนัง
้ อืมอืม
ได้ดูรายการที่เราชอบพอดีเลยก็โอเคก็ดู
แล้วในห้องที่ดูทีวีเนี่ยครับก็มีอยู่คนเดียวนะ
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
โอ้ แล้วเขาเป็นใครฮะเขาเป็นเจ้าที่หรือว่าเป็นอะไรครับเป็นเป็นบ้านของเราเองใช่ไหมที่นั่น
ค่ะก็เป็นบ้านเราอะค่ะก็อยู่มาหลายปีแล้ว
เออแล้ว แล้วทำไมเพิ่งเจอนะวันนั้น
ก็ เออ จากที่เคยมีประสบการณ์นะคะก็คือว่าอาจารย์ที่โรงเรียนเขาก็จะบางคนที่เขาจะพอรู้เรื่องเขาไปร่างทรงอะไรเงี้ยค่ะ
เออเขาว่าไง
เขาก็เคยทักว่าเจ้าที่บ้านหนูว่าแรง แล้วก็เป็นเพราะว่าประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านเนี่ยมันตรงกัน
อ๋อ
ก็เลยจะมีเอ่อสัมภเวสีผ่านบ่อยค่ะ
โอ้ อืมฟังแล้วขนลุกนะครับเพราะว่าบ้านหลายคนอาจจะประตูตรงกันเยอะเลยนะ
แล้วก็
เออ
ค่ะอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจแต่คือแบบมันตรงกันเลยพี่เพราะเพราะว่าถ้าไปยืนประตูหน้าบ้านเนี่ยจะเห็นประตูหลังบ้านทั้งบ้านเลยอะค่ะ
เออเออ เออเออ เออใช่
เพราะว่ามันตรงกันแล้วก็เมื่อ เอ่อประมาณครึ่งปี ครึ่งปีได้ค่ะ
ครับ
อาจารย์ที่โรงเรียนที่เขาไปร่างทรงเขาก็ทักว่าเออเนี่ยนะบ้านหนูว่าตอนนี้หลังบ้านนะมีกุมารมาอยู่ด้วยนะ
อ๋อ
เออเอาอะไรขึ้นให้เขาบ้างอะไรเงี้ยหนูก็แบบ
อืม
หนูเนี่ยนะคะอาจารย์อาจารย์เขาบอกว่าใช่
เชื่อไหมตอนนั้นเชื่อไหม
เชื่อแล้วล่ะพี่
เชื่อเชื่อแล้วว่ามีกุมารนะ
ใช่แบบ
เอออ่ะอ่ะกุมารอีก
ก็คือเราเจอด้วยแล้วก็อาจารย์เขาก็ทักไม่ว่าจะไปดูตรงไหนก็คือเขาก็จะทักตลอดอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ที่มั่นใจมากที่สุดว่าเจ้าที่บ้านหนูแรงเนี่ย
ครับ
ก็คือถ้าหนูไม่ชอบใครหนูแอนตี้ใครเวลาที่สมมติว่าหนูไม่ชอบเพื่อนคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเพื่อนคนเนี้ยเขาไปเที่ยวบ้านตอนนั้นประมาณสองทุ่ม ก็คือเขาก็เขาก็เจอเจอแบบเจ้าที่เหมือนกับมาไล่ให้เขากลับบ้านอะ
เหรอ
แต่ทั้งที่หนูไม่คิดอะไรแต่ว่าคือก่อนหน้านั้นหนูแอนตี้เขาไงคะ แบบเออไม่ค่อยชอบนิสัยเขานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้ก็เลยพยายามรักทุกคน
เออเออเออ
เลยค่ะอันนี้ก็เป็น
เสียว พี่เบนซ์มองซ้ายแลขวาในตอนเนี้ยนะครับรู้สึกว่าเย็นวาบวาบมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะพี่เนี่ย
นะครับ อื
มัน
ม
เย็นขนลุก
คือถ้าคนอยู่กับเพื่อนอาจจะไม่ไม่เข้าใจคนที่อยู่คนเดียวเนี่ยเข้าใจกันดีนะครับว่าคนที่อยู่คนเดียวเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าบ้านใครก็บ้านใครอาจจะมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรามาปลูกสร้างกันอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าผืนแผ่นดินตรงนั้นสมัยก่อนเนี่ยเขามีคนเสียชีวิตมาแล้วกี่คนกี่ศพใช่ไหม
อืมใช่ค่ะแล้วก็บ้านที่หนูอยู่เนี่ย
อืม
อาจารย์ที่โรงเรียนนะคะที่เขาไปร่างทรงเขาก็เคยบอกไว้นะคะหนูเคยไปถามเขาค่ะแล้วเขาก็บอกไว้ว่า มันมันอายุมันนานตั้งแต่รุ่นสมัยสงครามแล้วอะค่ะ
โอ้
แล้วก็เขาก็ต่อเติมอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
รุ่นก่อนๆแล้วก็เคยมีตั้งแต่คนมาอยู่เนี่ยก็เสียชีวิตไปสามรุ่นแล้วอะค่ะที่อยู่บ้านหลังเนี้ย